สี สี มือนี้แม่นมือสันวันดีวันดีที่เป็นเอก วันอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใช้สีจันทร์กำจัดภัยรีศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคลพุทธเป็นบุญกุศลแก้วเกิด พาลือหาดลำเลิศมหาภาลาสุขติยาเว้นวิเศษ เสาเป็นเกตแก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตา สุมังคลาอุตตมโชคอุตตมดิถี อุตตมมหานาที มหาสักขีพิราช สี สีมือนี้แม่นมือสันวันดีวันดีเทียมุตตโชค โรคยาต้องภัยให้ยาให้มี ท่านอาจารย์กองมาศรัศมิทัต ขอให้ยืนยาวมันพันวัดสาเป็นขนาดสักการะหลวงเข้าให้ถึงเท่าดอกหมื่นพัน อย่าได้อายุสั้นตกต่ำขันดำหมองให้ท่านครองกายอยู่ไปได้หลายรอย อย่ามีถอยอย่ามีลากายายังสาวหนุ่ม ขอให้บุญซอยคุ้มอย่ามีเศร้าเก่าหมอง วันนั้นขอให้สีสันเหลื่อมคือท้องทั้งแท่ง คืออินแป้งแต่งไว้ให้ใสเหลื่อมอยู่บ่เศร้า ขันแม่นท่านแก่เท่าอย่าได้มนมองสีทั้งกายให้สดใสดังท้องท่าแต้ม ไผผู้แนมดูแล้วให้หลงไหลจนลืมยาง ให้ท่านใสสะอาดอ่านอย่ามีเศร้าเหี่ยวยัน สุขานั้นขอให้สุขลื่นล้นอย่ามีความเศร้าโศก โรคอย่าเห็นเว้นอย่าใกล้ใจท่านให้ซื่นบาน ภาละนั้นขอให้มีพลังกาคือไพศาลสร้างใหญ่ ปราบหมู่ภัย พยาธิหายโจรกล้าให้ภายหนี แม่นสิเน่าอยู่ยังในเขตทินเคหาหรือสิเดินทางไกลเที่ยวไปไกลบ้าน สุขสำราญอย่ามีเศร้าอย่าเจ็บขาปวดแข้ง มีพลังแข็งแรงเป็นห่มใสใหญ่กว้างคอยตุ่มทูสู่คน ท่านอาจารย์กองมาศรัศมิทัต เริ่มต้นแต่เมื่อนี้ให้มีแต่ความดี อันโรคีโพยภัยอย่าได้มีมาไกล อันความเจ็บและความไข้แนวใดให้ไกลห่างอย่าสิมาอยู่ข้างขาของให้ขาคิง ให้สงบอิงติ่งปราศจากมวลมาร กาเสียมสุขสดใสส่วนใจสบายบาง ทางส่วนกายเสมอดำโดยดีสะดวกดังให้สมหวังทุกด้านบ่พันพ่อหมูภัย สาพโรคยาไก่ภัยมัวมหาศาลกิเลสมารมวลผีให้ห่างหนีไกลทาน ปัญจมารทั้งห้าโรคาพยาธิเก่า ยาสีมาอยู่เฝ้าน้ำเจ้าให้ห่างหาย สัพพภัยสิ่งหายหายขาดกายา พาลาบุญนำสู่ คู่สู่คนเด้อท่าน อย่ามีเลยทางเศร้าเสียพระทัยให้ซื่น บ่ว่าเว้นบ่ว่าคืนแม่นสิเดินย่างใหญ่เรือนอนบ้านอยู่สำบาย ขั้นแม่นเดินย่างใหญ่ยั่วละญาติไปใส่ขออย่ามีเว้นภัยเสียงใดมาต้อง สนุกนอนในห้องเคหาให้เย็นช่ำเป็นคนร่ำคนรวยมีเงินทองมากล้นบ่จนแท้แต่อย่างใด ให้สวัสดีด้วยบุญคุณหนุนทรง ให้ได้อยู่สืบสร้างของตุ่มลูกหลาน อย่าได้หักได้หานนางยานปั่นย้อน อย่าได้ย่อย่องย่อนซ่อนเท่าหัวเขาคอน สนุกนอนในห้องกับลูกหลานสบายอยู่ บริวารพี่น้องคอยหุ่มอยู่บ่เศร้า ขอให้งามเลิศล้ำกำเกิงทางสวรรค์ ขอให้สีสันใส ดังเมืองสวรรค์ฟ้าท่านตาแขวแววไว้ใส่ซอง ยามสีหัวย่องยิ้มให้หัวแย้มแจ่มใส ขั้นสิไปทางใดก็ให้มียานแก้วขึ้นขี่หอบิน สนุกกินสนุกทานอย่าได้มีวันคอย คอยมาถึงมื้อนี้งานพิธีกำลังแบ่ง ได้จัดแจงทุกด้านประสานให้ซอยกัน จนมาถึงมื้อนี้วันที่ทำกุศลเป็นมหามงคลแม่นดีเหลือล้น ญาติทุกคนกามาแล้วเสียงแซวแซวเตรียมห้องโอ เอิ้นเอาขวัญอ่อนลาให้มาเข้าสู่คิง ขวัญเอ้ยขวัญ ขวัญเจ้ามาหอดให้ยาไปสนป่านา ขวัญเจ้ามาหอดนายาไปสนป่าเขา ขวัญเจ้ามาหอดเจ้าให้อยู่สมกินเย็น ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปพักผ่อนพักผ่อนทางไกล ขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวคืนทางพุ่น บุญเจ้าลงไปกำทางลาวหรือพม่ามาเลเซียฝ่ายใต้เขมรนั่นให้ดันมา หรือเจ้าไปทางพุ่นทำบุญบ้านต่างสารวันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ขี่เหือบินเหินฟ้าให้กลับมารีบด่วน เชิญเอาขวัญอ่อนลาของเจ้าให้ด่วน มา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขอให้ลูกหลานหลายแห่แหนมาล้อมอยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศา คันฝนตกอย่าได้ไปทางหลังคันฟ้าห้องเสียงดังอย่าได้ไปทางหน้า ให้โรคภัยพ่ายแพ้หายขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่างสัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปโยนากินข้าวก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ตาเว้นตกลับป่าแสงตาเว้นแดงลับป่าไม้ขวัญเจ้าอยู่หนใต้ขวัญเจ้าอยู่หนเหนือ ก็ให้มาสาในมื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวขาแพ้ว่าทางสินมีสาวผู้ดีไฟไต่ไทยเลือให้แลนมา ขวัญเจ้าไปสมสู่ทางผู้เวียงฝ่าย้อนย้อน อย่าไปนอนอยู่ข้างทางพุ่นให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปสมสอนนอนไพรป่าไม้ใหญ่ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นที่น้ำอ่าวกระแส ขวัญเจ้าไปทางกำพนมเป็นขเมนตำอย่าไปน้ำหมูแมวแถวพุ่นให้เต้ามา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางกำเวียงจันทร์สัตนาขวัญเจ้าจากพี่น้องให้โง่โค้งเต้ามา ขวัญเจ้าไปทางกำเชียงตุงแมวนานขวัญเจ้าไปสู่บ้านชาวมงให้สงมา ขวัญเจ้าไปอยู่พุ่นเสียมราชนครธม ขวัญไปชมนครวัดยาโดนให้โง่โคง ขวัญจะลงไปกำแดนกุลาพายยาม เมืองหงสาอย่างกุ้งให้มาทอนอย่าอยู่นั้น ขวัญเจ้าไปทางพุ่นอินโดให้โง่เต้าไปเห็นสาวต่างบ้านเศร้าทอนให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปทางกำเชียงคานบ้านมันห่าง อย่าได้ไปอยู่ข้างทางกำด้านไกล ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางพุ่นหิมาลัยป่าไม้ใหญ่ อย่าได้ไปผ่านดาวดงพุ่นให้ด่วนมา ขวัญเจ้าไปอยู่พุ่นให้เจ้าเต้าขึ้นมา ขวัญเจ้าไปหาปลาลองทะเลอวนซ่อน ขวัญเจ้าไปนอนข้างกลางดงพงป่าขวัญเจ้าไปล้อเล่นเห็นแมวกะเลี้ยงดอย ขวัญเจ้าไปแดนพุ่นผู้สุนผู้ซองขวัญเจ้าไปลองน้ำทะเลกว้างอ่าวกระแส ขวัญเจ้าไปอยู่พุ่นเมืองท่าสิงคโปร์ก็ให้โง่มาเฮือนอย่าหนีวันนี้ ขวัญเจ้าไปสมห้องวิมานทองหิมวาดเห็นปราสาทใหญ่กว้างให้มาถอนยาโสนอน ขวัญเจ้าไปทางกำบุรีรัมย์ศรีสะเกษ ขวัญไปชมประเทศพุ่นทางกำไฟเขมร ให้เจ้าพันผวนภายไว้ไว้อย่าได้อยู่ขวัญไปชมหมู่ไม่ไทยไต่ผ่านไก่ ไปไฟไต่ให้กับเต้าขึ้นมา ลุงเอาอาญาญายทางนั้น หลานเลียนหล่อนอ่อนซ้อนมาเฮ ขวัญอย่าแลเปลี่ยนทางทางดันให้ด่วน มา ว่ามาเด้อ ขวัญเอ๋ย สทาโสธีภวันตุเต